จำจาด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 า Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้ก็แต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว รอรถค่ะ วิทจักรเดิมๆแต่วันนี้ไม่รู้ว่า จะมารับกี่โมง ก็ one day walk เปิดเทอมวันแรกจะทำอะไรบ้าง รอดูเลย จะถึงแล้ว ไปทำหน้าที่สารวัตรเออ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจสารวัตรแล้วนะคะ พี่รักค่ะสวัสดีค่ะ พี่ตาค่ะพี่ตา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ในเมื่อแฟนผมอยากได้กระเป๋า ผมก็ซื้อกระเป๋าไปให้เมีย
ถือกระเป๋า
ไปครับเมีย
ถือกระเป๋า
ฝากด้วยนะครับโอ้ยไม่ดีกว่า
อ่าเราจะไปไหนคะพี่ก๊อฟ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปที่อาคาร สิบเอ็ด นะครับ เพื่อไปประชุมของสารวัตรนักเรียนน้อง มาครับ
ละเอียดเกิน
อ๋อมจะละเอียดเกิน
งั้นเดี๋ยวไว้เจอตอน ขึ้นมาพบที่ปรึกษาแล้วจ้า อุ้ย สมาชิกสมาชิกสมาชิกคนเดิมค่ะ สมาชิกคนเดิม สมาชิกคนเดิม
หน้าเมือกมาก
จ่ายก็เทอมกัน วัดสายตา
ตรงไปทางนี้
วัดสายตาเสร็จก็จะ
อ่าตัวเลนนี้มันเป็นโพลารอยด์ใยแก้วมันทำให้ตาเราไม่เสีย
มารับสมุดแล้ว คือปีสุดท้ายแล้วทำไมให้เยอะจัง ไม่เข้าใจ เนี่ย เล่นแมว น้ำอ้อย
ตาไอ้เหี้ย
<laughs>
ลืมตาหลับตา
เรามีเรียนอีกทีคาบสี่ งั้นไปเจอกันคาบสี่เลยดีกว่า
อย่าข้ามขึ้นมาอีเมลที่อ่ะ
อยู่ห้องเรียนแล้ว เรียนกับที่ปรึกษา วัยรุ่นทำอะไรพี่มหกทำอะไรคะ วันรูปเล่น สมาชิกมีอยู่สามคนมาเล่นด้วยกันได้ สภาพ แล้วคือแบบว่าย้อนแสงมาก เสร็จแล้ว ไม่ดิคุยเสร็จแล้ว กินข้าว ไม่รู้ว่าจะกินอะไรตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าน้องกินหมดหรือยัง ฝนตกแน่เลยวันนี้ ขาโต๊ะโผล่ เปียก
แม่มึง
เปียก
เสียต้องเงินทอง
โอ้โห ยี่สิบนาที เรามีเรียนห้องนู้น มานั่งพักก่อนเพราะว่าเขาเรียนอยู่ เขาอันนี้อยู่แล้วก็ แม่งกูเป็นตัวสแกนไหน
อีนี่ตัวเปิดกูตัวตามพวกมึงตัวปิด
มาห้องประจำแล้วจ้า คือสภาพไม่ได้เลยเพราะว่าฝนตก ตอนนี้ก็หยุดแล้ว ดูซิว่ามันจะตกอีกไหมวันนี้ แต่ก็ ก็สิบวันเดย์นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ